มาถึงคันที่ 6 แล้วนะครับ อยู่ที่อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากอำเภอเมืองบึงกาฬมาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะพี่น้องเด้อ นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงคันที่ 6 นะครับ ในรอบขึ้นมาอุดรนะครับ ผ่านหลายจังหวัด คันที่ 6 แล้ว แดดบ่ล่ะลุงชิน ฝนสิตกบ่ล่ะ แม่นบ่ แม่นบ่ <laughs> เอ็ม เอาฝาล่ะ M5 M5000 แม่นบ่นี่พ่อ
ดำนี้นะ
M5000 รุ่นหัวเหลี่ยม อ๋อ คือดำดีแท้วะ
รุ่นแรก
รุ่นแรก นี่ครับ เบิ่งบุ เฮ็ดจั่งใดบุบาดนี่ เป็นไงสุจิน เป็นไงบ้าง ท่อซิงเรา นะครับ คันที่ 6 นะครับเด้อ รอบนี้ มาเตอร์วันนี่แหละ คันที่ 6 คันที่ 6 รู้สึกว่าจะค่ำอีกบ่น้อนี่เนาะ หลังคาทำไมต่ำๆ <laughs> หลังคาต้องได้เอาออกนั่นเนี่ย บ่ หลังคามันต้องถอยออก ให้เราไปแต่งเอาไหม ขันหลังคาออกก่อนเลย หลังคามันต่ำโพด เพราะว่ามันบ่ได้มุมมองมัน หลังคาต่ำพี่น้องเบิ่งเอาโลดนะครับ ถ้าไถนามันก็ไคแน่อยู่ แต่ว่าถ้ามาใส่เครื่องยกมัน เราต้องใส่เสาสูงกว่านี้นะครับ แล้วมันเลยมาไกลพร้อม นี่ครับ เฮ็ดหลายอย่างอยู่ นี่นะครับ แม่น ยกออกเอาเลย เดี๋ยว นั่น
นี่บ่ถอดเอื้อน
ฮะ
ใส่เพจเอาถอดเอื้อน
เออ เป็นหยังดอก
ถอดมันถอดที่ดอก
คนมักถอดเนาะ เอา สิเป็นหยัง แต่เขารื้อรถก็รื้อดอกเว้ย โอ้ย บ่เหลียว บ่เหลียว นะครับ เพิ่นเอาสีน้ำเงินนะครับเด้อ อยู่ส่องดาว สกลนครนะครับผม บ้านนี้หยังบุพ่อ บ้านหยังเกาะ บ้านทันสมัย ว้าย มีห้างไปนี่ มีห้าง มีโลตัส แต่ว่ามีไฟแดงว่าหั่นนี่ พ้อไฟแดงอยู่ว่าหั่นนี่ บ้านทันสมัยพี่น้อง นี่แหละ โอเคนะครับผม มืดตึ๊บสำหรับ M นะครับ 5000 นะครับผม รถเก่ารถอ้ายของ M60 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใช้เวลาโดนพอสมควรอยู่ครับ เพราะว่ามัน รถรุ่นนี้มันต้องแปลงหลายอย่างนะครับผม ตัวนี้ นี่แหละ เอาสีน้ำเงินนะครับ มันก็เลยตัดกับตัวรถ มันก็เลย รถเก่าๆก็เลยใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับ ตัวนี้ <laughs> นี่ครับ คอก็นี่แหละครับ สามารถยืดออกมาได้อีกนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าก็เอาส่ำพอดีพองามนี่แหละ มันค่อยยกได้หลายนะครับ ไปสดชื่น ทดสอบ ทดสอบ โหลโหลได้ไหม เอารถออกไปเลย เดี๋ยวไปถนนเลย มันต้องไปหน้าบ้าน บอกว่ามันค่อยพ้อแสง <laughs> มันค่อยเห็นชัดเจน มันเริ่มมืดแล้ว แยกคอนโทรล แยกระบบนะครับ เดินสายให้เรียบร้อยนะครับ เก็บงานให้ละเอียดยิบเลยนะครับผม บ่พ้นแต่สีรถใหม่ซั่นละ นี่ครับ ไป เดินทางจะได้กลับบ้านกลับโคราชได้ไปที่6เครื่องเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วเฮา นะครับกระบอกใบดวงใบดันเหลือปกติเบิดนะครับผม ตัวนี้ โอ้มืดพี่น้อง หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม มันมืดพี่น้องมันสีค่ำแล้วมันสีนั่นแล้ว6 โมงกว่าแล้วนะครับ M5000 นะครับผมอยู่ที่ นะครับ อำเภอ อิหยังอ่ะลืมแล้วล่ะ อำเภอหยังฮะ อำเภอหยังเกาะ หูกระจกก็ใส่ไปให้ได้พี่น้องเด้อ นี่ครับหูกระจกพวก M มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ใส่ไปให้ หูกระจกเขาพวก M นะครับเด้อนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละเขาใส่ไว้ให้เบิดนะครับ เป็นมวยบ่เด้อนี่ อันนี้มันหลังคาแล้วมันต่ำแฮงนะพี่น้องจังผมก้าวข้างต้นไม้แหละไอ้เพิ่นเอาไปแปลงเอา <laughs> โอ้เปลี่ยนมวยอยู่เว้ย ขวบเก้าอีกแล้วพี่น้องสองมือ มีฮอดมีคนมาขายหนูนะครับเด้อตัวละบาทครับนี่
ตัวละ100
ตัวละ100เดี๋ยวคือบ่พาใส่ให้เนี่ยมันสิบ่เน่าเด้อกว่าฮอดบ้าน
ค่อยก็มานี่แม่ค่อยก็เลยบ่ได้พา
ตัวละ100
เออ
มันมีน้ำแข็งบ่ล่ะบัดทีนี้
บ้านใดล่ะ
<laughs> รถยกมันแม่ เนี่ยครับ อำเภอส่องดาวนะครับผมบ้านทันสมัยนะพี่น้องเด้อ FC นะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรมาเบิ่งได้นะครับ บ้านทันสมัยนะครับอยู่บ้านทันสมัยนะครับยกสูงๆรถรุ่นเก่าๆเขาก็เฮ็ดให้ได้นะครับผม ตัวนี้ หลังคามันใส่บ่ได้พี่น้องมันตามแห้งให้พอเราไปแปลงนะครับ เพราะว่าผมมันค่ำแล้วผมบ่มีเวลาแปลงให้เรานะครับ นี่แหละบ้านทันสมัยอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าที่มานครพนมอีกนะครับเด้อผู้ใดที่สั่งฟ้าวสั่งเลยนะครับ เพราะผมที่ขึ้นมาสกลนครอยู่มันสูงกว่าสายไฟนะครับตัวนี้ โทษนะยกล้อพร้อมนะครับ
ยกเพลงมันนี่บ่เดี๋ยวนี้
ครับฮอดหลังคาหลังนั่นแหละครับผม ฮอดขอบหลังคาพอดีนะครับ นี่ เร็วนะครับผมยกนิ่มๆได้มันเป็นกระบอกฟอร์ดนะครับ นี่ครับกระบอกเดียวกับเหลือเฟือแล้วครับทำเอามายกมันนะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องอยากได้สองกระบอกกันแล้วแต่นะครับแต่ผู้ใดมีทุนแต่ว่าการเฮ็ดงานก็ บ่แตกต่างกันนะครับแต่ว่ามันสิแตกต่างกันเฉพาะมุมมองซื่อๆนะครับ มุมมองการมองเห็นซื่อๆนะครับ กับระดับความสูงถ้าสองกระบอกมันสิสูงกว่านี้อีกนะครับสูงกว่านี้อีกเป็นประมาณแขนหนึ่งนะครับตัวนี้ โอเคนะครับผู้ใดสนใจนะครับสอบถามเขามาได้0981523040นะครับ
เพิ่นเลยอันนี้
นี่ครับบ้านทันสมัยนะครับอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะครับ มาเบิ่งได้มาเบิ่งได้นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ